ของคุณฌอน บูรณหิรัญกันบ้างนะคะวันนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าทางปลัดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่คุณบุญยฤทธิ์นิปวณิชเนี่ยนะคะเข้าไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับทางตำรวจสภ.แม่ริม เป็นคดีที่คุณฌอน บูรณหิรัญไลฟ์โค้ชชื่อดังขอรับบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือดับไฟป่าในจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อที่จะรวบรวมพยานหลักฐานในคดีค่ะปลัดอำเภอแม่ริมก็ร้องให้ดำเนินคดีทั้งหมด3ข้อหา3ข้อหาที่ว่านี้ก็คือขอรับบริจาคโดยที่ไม่ขออนุญาตเท่ากับเป็นการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ตามพรบเรี่ยไรนะคะมีพรบคอมพิวเตอร์นะคะรวมถึงคดีฉ้อโกงด้วยนะคะเพราะว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเข้ามาแจ้งความใน4พื้นที่รวมทั้งเชียงใหม่ตำรวจก็สอบสวนเพิ่มเติมนะคะถ้าหากพบว่าเข้าข่ายความผิดก็จะออกหมายเรียกฌอนให้มารับทราบข้อกล่าวหาทางคุณบุญยฤทธิ์เนี่ยเปิดเผยเพิ่มเติมนะบอกว่ามีหลายคนเลยค่ะที่โทรมาสอบถามคดีของฌอนแล้วก็ไปเปรียบเทียบกับการรับบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วม6จังหวัดภาคอีสานของคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมียอดบริจาคสูงถึง422ล้านบาทไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันยังไงอะแต่ว่าทางท่านปลัดท่านบอกว่าคนโทรมาถามเรื่องนี้กันหลายคนเลยนะแบบเทียบเคียงกันนะฮะแต่เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบนะฮะยังไม่พบการขออนุญาตถ้าหากเจ้าตัวไม่สามารถนำใบขออนุญาตเนี่ยมาเรียรายได้นะคะที่เรียรายเนี่ยมาแสดงได้นะคะก็จะมีความผิดลักษณะเดียวกับคุณฌอนด้วยซึ่งก็รู้มาว่ามีคนที่แจ้งความที่อุบลมาก่อนหน้านี้แล้วคือเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยคุณบินก็โดนนะคุณบินก็โดนในคดีเกี่ยวกับการเรียรายเหมือนกันทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าที่บอกว่ามันเกี่ยวกันเนี่ยมันเกี่ยวกันเพราะว่ามันมีลักษณะการกระทำคล้ายๆกันคนหนึ่งคุณฌอนเป็นเรื่องของไฟป่าใช่ไหมฮะอีกคนหนึ่งเป็นเรื่องของการบริจาคน้ำท่วมนะเดี๋ยวต้อง
อืม อืม อา คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเปิดรับบริจาคเนี่ยมันจะต้องมีการขออนุญาต
ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นจะผิดพรบเรียรายเลยนะคะเดี๋ยวลองไปฟังทางปลัดอำเภอแม่ริมค่ะ
อา ครับ
ของคุณบินเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ในฐานะที่ก็เป็นการรับบริจาคเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ผมก็เคยเป็นปลัดที่ อุบลราชธานีนะปลัดอำเภอที่พิบูลมังสาหารอุบลราชธานี เหมือนกันนะไม่แตกต่างกันก็คือว่าการจะเรี่ยรายหรือจะขอรับบริจาคนะครับต้องได้รับใบอนุญาต
อืม
ต้องมีใบอนุญาต
ครับ
ให้ทำการเรี่ยรายจากทางราชการนะครับอันนี้ยืนยันถ้าไม่มีใบอนุญาต ก็ถือว่ามีความผิด
ครับ
หนึ่งก็ผิดกฎหมายขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีเพราะเป็นเรื่องกฎหมายของรัฐนะฮะ
เท่าที่ตรวจสอบยังไม่พบการขออนุญาตถูกไหมฮะ
ที่ตรวจสอบมายังไม่เจอนะฮะไม่มี
ของคุณบินเนี่ยนะฮะ
ไม่ครับผมไม่มีการขออนุญาตนะฮะที่ตรวจสอบดูเบื้องต้นเนี่ยไม่ปรากฏใบอนุญาตนะครับ
ค่ะ ครับของคุณบินนะฮะ
ครับผมของบุญมุนินฮะใบอนุญาตไม่มี ถ้าไม่มีใบอนุญาตก็มีความผิดฮะ
<laughs> เอาจริงๆนะคุณธีรวัตรไม่ใช่แค่คุณบินนะที่ผ่านๆมาไม่ใช่แค่คุณบินและคุณฌอนนะมีหลายคนที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะเปิดโต๊ะรับบริจาคกันเต็มไปหมดเลยโอนเข้าบัญชีตัวเองก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะแล้วยังมีกรณีที่การช่วยเหลือบุคคลที่ยากไร้อ่ะจำได้ไหม
อืม เราเคยเห็นตามโซเชียลมีเดียเยอะแยะเลยนะฮะ
ใช่ใช่ช่วยคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายหรือเด็กเนี่ยนะคะที่ขาดโอกาสเนี่ยที่พิการบ้างอะไรบ้างถามว่าแล้วอย่างเงี้ยเข้าข่ายหรือเปล่าเข้าข่ายหรือเปล่าแต่ประเด็นก็คือว่าถ้ามันไม่มีคนไปแจ้งความไม่มีคนไปร้องเรียนก็จบไงใช่ไหมฮะแต่อย่างกรณีของคุณบินแล้วก็คุณฌอนเนี่ยมันมีคนไปแจ้งความไปร้องเรียนนะคะ
อืม ใช่ใช่ ตรงนี้น่าสนใจเพราะว่าในโซเชียลมีเดียมีการเปิดรับบริจาคบางรายเนี่ยซึ่งก็มีคนมาบริจาคเราก็ไม่รู้ว่าจะเข้าข่ายกรณีแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ เยอะเลย ใช่แล้วค่ะ